ฮัลโหลชินจีสวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะก็มาเจอกันอยู่กับเกม That's not my neighbor หรือว่าเกมนี่ไม่ใช่เพื่อนบ้านของฉันนะคะ ก็อาจจะเห็นคนอื่นเล่นไปกันแล้วบ้างเนาะ ยังไงก็เป็นเกมที่เราอยากเล่นอยู่นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นกันบ้างดีกว่าค่ะ โอเค Let's go
สวัสดีค่ะ โอ้ ไม่มีใน checklist นี่นา เอ๋เซเลน่า อ่านชื่อนามสกุล <laughs> อ่านนามสกุลไม่ออก ซูเชสเหรอ 1980โอเค เอกสารหมดเดือน3 1980ยังไม่หมดเนาะ เซเลน่า อยู่ชั้นหนึ่งห้องสี่ แล้วก็ฉันอยู่ที่เหตุผลคือแบบฉันอยู่ที่นี่นะแล้วก็แบบ ก็คือทำงานเกี่ยวกับเป็นโมเดลนะคะแค่นั้นเองแบบเป็นโมเดลคือเป็นแบบเหมือนนางแบบอะไรเงี้ยแค่นั้นเลยโอเคเขามีฝาแฝดโอเคเอาคนนี้นี่นะเซเลน่ามีไฝฝั่งนี้เหมือนกันเลยแล้วก็ผมไปทางฝั่งนี้มีต้มหูโอเคในนี้รายละเอียดก็คือแบบเป็นโมเดลเห็นไหมแล้วก็บอกว่าเป็นมีไฝโม on the right cheek คือไฝอยู่ทางขวามือของเขา แล้วก็มีจมูกเล็กๆ แล้วก็เป็นคนผอม คอยาว แล้วก็เธอมีฝาแฝด คอยาวใช่ไหมโดยรวมดูดีมากๆเลย แต่ว่าแค่เขาไม่ได้มี checklist นะ เนี่ยคนไม่มีแบบไม่มี list today นะ ฉันไม่มี today เพราะว่าแบบฉันเอาอะไรนะ แปลไม่ทันอ่ะทำไมรีบพูดจังเลย ขออีกรอบได้ไหมขออีกรอบได้ไหม ฉันตอบคำถามคุณไปแล้วแปลไม่ทันอ่ะใจเย็นได้ไหมล่ะ โอ้ยอืมอ่โทรไปถามแล้วกัน6996อย่าเพิ่งบ่นนะ โอเค เอเลนอยส์พี่สาวไม่ได้อยู่ที่พี่สาวไม่อยู่บ้าน โอเค ก็มีความเป็นไปได้ว่าอันนี้อาจจะเป็นตัวจริงนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวขอเช็คไอ้นี่อีกทีหนึ่งเอ้ยจะเช็คบัตรประชาชน เมาส์ไม่ลื่นเลย 7856 7856 7856 1326 1326 9514 9514เออ ก็ตรงนะ เซเลน น่าจะถูกแหละ อันเนี้ยน่าจะเข้าได้ โอเค โอเค excellent โอเค โอเค the door please จะเปิดให้นี่ อย่าลืมปิดประตูด้วย เคยเห็นหลายคลิปมาลืมปิดประตู <laughs> เราจะไม่ลืมปิด เพียง Good afternoon สวัสดีตอนบ่ายครับ อุ้ย สเต็กเลย <laughs> เอ้า ไม่มี checklist ด้วยอ่ะ ทำไมอ่ะ ไอแซค กัส ฉัน resident คือฉันอาศัยอยู่ที่ตึกนี้นะ แล้วก็เป็น อันนี้คืออะไรอะ as a reporter เป็นคนแบบทำงานเหมือน report อะ <laughs> อธิบายภาษาไทยยังไงวะ โอเค เมื่อกี้เขาบอกว่าอยู่ชั้นไหนนะ ชั้น2 ห้อง2 ห้อง02 เขาอยู่คนเดียวด้วยอะ ลองโทรไปถามดูก่อนไหมอะ 7332 คือเพื่อความชัวร์เนาะ ถ้าเขาเป็นตัวจริงต้องไม่มีคนรับโทรศัพท์ <gasps> Isaac speaking นะพอพูด Isaac พูดอยู่นะ ฉันไม่ได้ต้องการ ไม่น่าจะมีใครมาพบฉันในวันนี้นะ โอ้ <laughs> แสดงว่า ไม่มีไอเดีย I'm sorry ฉัน forgot เออขอโทษที่ลืมโชว์ ID นะ แต่ว่าไม่น่าใช่อยู่แล้วป่ะ งั้นก็แบบ คือคุณปลอมเนียนมาก หรือว่าแบบมันมีส่วนอื่นที่ไม่เหมือน จมูกก็ใช่ ปลอมเหมือนมาก แต่ว่าต้องขอโทษด้วยนะคะ อะไรนะ 3312 3312 โอเค เรียบร้อยแล้วครับ Continue your job คือทำงานของคุณต่อไปเลย ขอบคุณค่ะ ว้าสวัสดี สวัสดีค่ะ โรเบิร์ตสกี้ พีชแมน โอเค 1973 ไม่หมดอายุนะ เขาอยู่ใน checklist พอดีเลย เขาบอกว่า โอเค ฉันกลับมาจากการทำงานนะคะ ที่ shoemaker คือร้านทำรองเท้าเนาะ อยู่ชั้น1ห้อง2โอเค เดี๋ยวลองโทรไปเช็คดูก่อนก็ได้ คนที่รับน่าจะเป็นอัลเบิร์สกี้ พีชแมน น่าจะเป็น <laughs> แฟนหรือเปล่า ปกติเขาเป็น อาจจะเหมือนห้องจริงก็ได้เป็นพี่น้องกันเนาะ โอเค 2668 2668 สวัสดีค่ะ อัลเบิร์สกี้พูดครับ My brother is not home เป็นพี่น้องจริงด้วย <laughs> นึกว่าเป็นแฟนกันซะอีกเนาะ โอเค เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ เขาบอกว่าเขามีคอยาว แล้วก็ ไม่มีคิ้ว โอเค คุณไม่มีคิ้ว แล้วก็ big nose อ่าฮะ จมูกใหญ่ๆ แล้วก็ มีเขาแพะ เฮ้ย น่ารัก <laughs> โอเค มาเช็ค เอกสารดีกว่า คือโดยรวมหน้าเขาเหมือนมากๆ แต่ว่า ไม่แน่ใจ R O B E R T S K Y โอเค อ่าฮะ นามสกุลก็ถูกนะคะ 1146 นะคะ 1146 5228 โอเค 5228 9730 9730 โอ้ย ถูกนะ แล้วก็เป็น shoemaker ด้วย อย่างที่เขาบอก โดยรวมโอเคหมดเลย เราให้เขาเข้าไปแล้วกันเนาะ perfect ครับ เพราะเขาอยู่ใน list ด้วย โอเค เราเดี๋ยวเปิดให้ครับ ยินดีค่ะ โอเค เขาไปแล้ว เหลืออีกประมาณ3คนเนาะ อู้ ฮัลโหล อ้าว เขาเป็นผู้ชาย <laughs> ฮัลโหล <laughs> โอเค โอเค ฟานเซีย มอส หรอ ฟานซิส <laughs> ฟานเซียอะไรก็เป็นผู้ชาย โอเค ฟานซิส มอส นะ โอเค โอเค 1964 ไม่ผิดนะ ปียังได้อยู่ยังไม่หมดอายุนะ แล้วก็ ฟรานซิส มอส ห้องชั้น3 ห้อง2นะคะ ฉันอยู่ที่ตึกนี้แล้วก็ฉันเพิ่งกลับมาจากงานคือมิลแมน คือน่าจะเป็นคนส่งนมเนาะ ชั้น3 ห้อง2เขาเป็นคนเดียวด้วยเหรอ จริงๆโทรไปก็เปล่าเปลือกเพราะว่าเหมือนใน list ก็ขึ้นอยู่นะว่าเขาแบบออกไปข้างนอกอะเนาะ เขามาดูลักษณะหน้าตาเขาก่อนละกัน เขา คอยาว เอ้ย long nose โทษที จมูกยาวนะคะ แล้วก็ คางสั้นนะคะ แล้วก็ตาที่ดูแบบเหนื่อยล้ามากๆ แล้วก็ผมสั้น แล้วก็สวมหมวกนะคะ โดยรวมในรูปเขาอะค่อนข้างจะตรงหมดเลยนะ เดี๋ยวลองมาเช็ค อันนี้ดูอีกทีหนึ่ง ฟาน โอ้ sorry ฮะ โอเค ชื่อสะกดถูกนะคะ 2355 2355 2355 6941 6941 8995 8995 รายละเอียดทุกอย่างตรงหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เขาเข้าไปนะคะ perfect โอเค เปิดตู้ให้หน่อย โอเคค่ะ ไปปุย <laughs> น่ากลัวนิดหน่อย ตกใจหมดเลยอ่ะ เธอมันไม่ใช่อ่ะ อยากรู้เกี่ยวกับหน้า <laughs> โอ้ย ไป จัดการให้เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวไปทำงานของเจ้าซะ โอเค อุ้ย Good afternoon ตอนบ่ายครับ โว้ ฉัน <laughs> พีคจมูกของคุณจริงๆ เขาไม่ได้อยู่ใน Today List วันนี้นี่นา ลองถามเขาดูก่อนแล้วกันนะ ไม่อยู่ใน Today List นี่นา ทำไมฉันไม่อยู่ใน Today List อะฉันคิดว่าแบบมันมีอะไรมีอะไรผิดพลาดนะ ดูที่ list อีกทีได้ไหม ไม่มีนะ ไม่มีจริงๆ เขาคือคนที่ชั้นหนึ่งห้องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลองโทรไปหาดูดีกว่า อู้เขาอยู่กับภรรยาเนาะใช่ไหม น่าจะใช่แหละ หรือเป็นพี่สาวน้องสาว น่าจะภรรยามั้ง1152ค่ะ โทรหาดูก่อน 152 ถ้าเขาไม่อยู่ต้องมีภรรยาเขารับนะ Hello โอเค My husband not home อ้าวภรรยาสามีของฉันไม่อยู่บ้านนะคะ เขากลับมาแล้วเหรอ โอ้ ไม่อยู่ใน Today List แต่ว่าไม่อยู่บ้านจริงๆด้วยนะคะ เขาชื่อโรแมนนะ คุณโรแมน สติงกี้เหรอ สติงกี้ สติงกี้ เป็นตัว L นะคะ สติงกี้ 4839 4839 20เอ้ย2405 2405 9684 9684 โอเค โดยรวมเหมือนทุกอย่างนะคะ ดูหน้ากันอีกทีเนาะ Big nose แล้วก็มีสกา มีแผลเป็นตรงที่ right chin อยู่ตรงทางขวา แล้วก็มีหน้าที่ยาว แล้วก็มีคิ้วอันเดียว อ่ะฮะ แล้วก็สวมหมวก โดยรวมเขาไม่แย่นะคะ โดยรวมไม่แย่นะ เขามีทุกอย่างเลย ให้เขาเข้าไปแล้วกันนะคะ โอเค แล้วมาต่อกันใน EP ถัดไปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ